กราบสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับ เทศบาลทรายมูลนะครับ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร วันที่ 25 พฤษภาคม 2568 เปิดหัวบั้งแรกนะครับ คำไพทะลุฟ้าไปหาเธอนะครับ บั้งแรกนะครับ แหกมานนะครับ บั้งที่ 1 นะครับ สตาร์บอยนะครับ เดี๋ยวลุงหลอดบอกคำไพทะลุฟ้าก่อน ถ้าผู้ใดอยากไปเชียร์นะครับ รู้สึกว่าสิจุดมาหกหรือเจ็ดบั้งแล้วนะครับ หกบั้งนะครับ แพ้หกนะครับ ผ่านหนึ่ง เฮาก็ผ่านหมู่บ้านนี่นะครับ <laughs> บั้งที่ 1 เลยนะครับ ในเวลานะครับ นอกเวลาเปิดหัวนั่นคำไพทะลุฟ้านะ บั้งที่ 1 นะครับ สตาร์บอยนะครับ บั้งที่ 2 จ.เจริญสุข 1 นะครับ บั้งที่ 3 ส.สวรรค์สร้างนะครับ บั้งที่ 4 แอดเทวดาบวกดิวเทวดา บั้งที่ 4 ถ้ำยุ่น บั้งที่ 5 ลูกชายผู้น้อย บั้งที่ 6 หนุ่ม กทม. อ่าวเถียน บั้งที่ 7 ส.พรพิมล 8 นครเครื่องใน 9 จ.เจริญสุข 2 10 อรไทยเบิกฟ้า 11 หนุ่มขายฟอยบวกเขยทรายมูลบวกสืบนครบาล ว้าวนะครับ บั้งที่ 12 นครคำเม็ก 13 ธนพัฒน์การช่าง 14 ปูเน่าสั่งลุย 15 นครเครื่องใน 16 สืบเอาเอง 17 สืบเอาเอง 18 กะสืบเอาเองนะครับ งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับ เรดาร์ตุตุนะครับ มีเบอร์โทรให้พร้อมนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่องานหรือสอบถามเกี่ยวกับงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับผม 0982040558 นะครับผม ส่วนนะครับผมความชอบส่วนตัวของลุงหลอดกะติ๊กให้พี่น้องสีเขียวนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวอีหลีอีหลอนะครับ บ่ได้เกี่ยวค่ายไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ ลุงหลอดมักนะครับ สตาร์บอยนะครับผม ไฟล่าสุดเนี่ย 400 ซัมซิมนะครับ แล้วก็ ส.สวรรค์สร้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟเก่งครับ แล้วก็ถ้ำยุ่นนะครับผม เมื่อวานนี้อ่อนแอนะครับ ถ้ามื้ออื่นนะครับ น่าจะหวานเจี๊ยบนะครับผม แล้วก็อีกบั้งหนึ่งลูกชายผู้น้อยนะครับ ฟอร์มดีเหลือเกินช่วงนี้นะครับ แล้วก็หนุ่ม กทม. อ่าวเถียนนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ ว่าสิเป็นจังใดนะครับ มันสิแม่นคือลุงหลอดมักบ่นะครับ บ่ธรรมดาคือกันนะครับ ลุงหลอดบอกได้เลยนะครับ ส่วนนครเครื่องในก็ไปเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจังใดนะครับ นครเครื่องในเข้าสองบั้งเลยนะครับ จ.เจริญสุขก็เข้าสองบั้ง อาจจะเป็นไฟแอบแซบกันได้นะครับ ให้ไปเบิ่งกันนะครับ สืบเอาเองนะครับ สืบคักๆนะครับ สืบจนสุดก็มีนะครับ ไปเบิ่งนะครับ สามบั้งที่สืบเอาเองนั่นของไผนะครับ น่าจะเป็นของดีนะครับ ของดีราคาถูกนะครับผมนะ ผู้ใดมักบั้งไฟนะครับ ของดีราคาถูกให้สืบคักๆนะครับผม ว่ามันเป็นของไผกันแน่นะครับผม ของดีราคาถูกก็ถูกอีหลีนะครับ เซียนไล่ยังบ่กล้าไล่นะครับ <laughs> ถืกคักนะครับผม <laughs> เซียนยังก็บ่กล้าเอาคือกันนะ ถืกโพดนะครับผม <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่โพกตะหมานนะครับ ห้ามเล่นการพนันนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ